นี่นะครับ ถ้าคุณอยากให้ ได้ทีละ100คุณก็ปรับตรงนี้ ถ้าคุณอยากได้ทีละพันคุณก็มาเพิ่มตรงนี้ หมื่นแสนล้าน แล้วแต่ความแรงของคอมคุณนะครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก100ให้คุณดูก่อน ทุกคนกด F12 เลย ทำได้แค่ใน PC นะครับ ทำได้แค่ใน PC หรือ Mac เท่านั้น ตอนที่ทุกคนเข้ามาทุกคนกด F12 ทุกคนจะเริ่มต้นจากหน้านี้นะ แล้วทุกคนก็มากดที่ Console แล้วก็ ก๊อป code ที่ผมให้ เดี๋ยวผมจะให้ไว้ใน description นะครับ หรือในคอมเมนต์ เดี๋ยวผมให้ทั้งสองที่เลยเผื่อคนไม่เห็น เริ่มจาก100ก่อนนะครับ เนี่ยครับ น้องก็จะวิ่งทีละ100ในลองเพิ่มเป็นพัน ปึ๊บ เนี่ยครับ น้องก็จะวิ่งทีละพัน ทีละพัน ไหนลองเป็นหมื่นดู มันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ มองไม่เห็นมัน ไวมากครับ <laughs> ผมเคยลอง100,000เนี่ย มองไม่เห็นเลย แต่มันก็วิ่งนะครับ แต่ มองยากมาก โอ้ ตอนนี้ไปไหนแล้ว <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง code ไว้ใน description นะครับ